คลิปนี้จะพามาชม การเปลี่ยนแปลงของสวนเราบ้างนะครับ นี่ เริ่มปลูกเริ่มลงต้นไม้แล้วครับนี่ ตั้งแต่ทางเข้าเลย นี่ คลิปนี้จะพามาดูต้นไม้ครับนี่ เริ่มลงแล้วครับ นี่เพราะต้นที่ลงคลิปที่แล้วรอดบ้างบางต้นแล้วครับ รอดเกือบทุกต้นครับ ตายบ้างนิดๆหน่อยๆครับ ธรรมชาติ นี่ครับทุเรียน ทุเรียนปลูกไว้สามต้นครับสามสี่ต้น นี่ครับ ทุเรียนพวกตะไคร้พวกนี่แต่น้ำลดมากเลยครับ นี่พวกตะไคร้ขึ้นแล้วครับเนี่ย ตะไคร้ขึ้นเขียวแล้วครับ น้ำลดไปเยอะแต่พอมีน้ำลดอยู่ครับนี่ นี่ ลง ทุเรียนลง ต้นไม้ไว้ครับสารพัดครับ นี่ นี่จะเป็นทุเรียนต้นใหญ่หน่อยครับ หมอนทอง อืมตะไคร้ก็เขียวชอุ่มแล้วครับนี่ หน้าแล้งนะครับนี่ รอแต่หน้าฝนนะครับนี่เขาจะเป็นพวก มะไฟพวกไอ้ มะปรางพวกมะยงชิดเขาครับ นี่ เรา เมื่อวานเราวันก่อนเราเริ่มทำกระท่อมครับ มีกระท่อมมีเถียงนาแล้ว เพื่อไม่ให้ต้นไม้เหงานี่ เอาโอ่งเอา โอ่งเล็กโอ่งใหญ่โอ่งครึ่งท่อนมาวางไว้ครับนี่ นี่จะเริ่มเห็นต้นไม้แล้วครับ เริ่มเห็นต้นไม้บ้างเป็นบางต้นครับ นี่นี่ครับให้ดูกระท่อมครับนี่ นี่เถียงนา เถียงนาก็ว่าจะต่อขึ้นไปอีกนะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นส้มโอเขาครับนี่ ส้มโอ ห่มฟางตรงโคนให้อย่างดีครับนี่ นี่ นี่ส้มโอครับ นี่ นี่จะเป็นมังคุดเขาครับนี่ มังคุดและนี่จะเป็นต้นกาแฟที่เราลองเอามาปลูกครับ ต้นกาแฟ กาแฟมะม่วงครับนี่ มะม่วงอันนี้ก็กาแฟครับนี่กาแฟอีกต้นหนึ่ง นี่มะม่วงครับ กาแฟจะไปได้มาจากทับทิมสยามศูนย์เจ็ดนะครับ นี่ก็ต้นกระท้อนที่เราลงไว้คลิปที่แล้วครับนี่รอดแล้วครับ แตกใบแตกกิ่งแล้วครับกับมะม่วง เนี่ยน้ำเราก็พอมีไว้รดบ้างครับนี่มีเรือมี นี่ครับนี่ เนี่ยตะไคร้เราก็เขียวชอุ่มแล้วครับ ไม่ตายนะครับนี่ตะไคร้นี่ ปลูกง่ายมากเลยครับตะไคร้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่เรามาลงใหม่นะครับ ฝั่งนี้เรามาลงมะพร้าวน้ำหอม บ้านแพ้วครับนี่ กำลังเริ่มลงครับไม่รู้จะรอดกี่ต้นครับนี่ มะพร้าวแล้วก็มีกล้วย น้ำว้าปากช่องห้าศูนย์ครับนี่ กำลังลงเลย นี่ มะพร้าวครับนี่ ผมโคนให้แล้วครับนี่ มีมะพร้าวมีต้นกล้วย มะพร้าวบ้านแพ้วครับ นี่คลิปนี้จะพาเดินชมครับนี่ เดินชมต้นไม้ที่เราลงใหม่ครับนี่ แดดร้อนๆเลยครับนี่ แดดร้อนๆนี่จะพาเดินชมครับนี่ จะเป็นอีกมุมของกระท่อมเราฝั่งนี้ นี่ครับเออ นี่ต้นมะพร้าว ต้นกล้วยไม่รู้จะรอดหรือเปล่าครับลองเอามาลงดูครับเดี๋ยวก็จะเอามาลงเพิ่มอีกครับ ให้มันรอดก่อนครับนี่มะพร้าวครับ น้ำหอม ส่วนฝั่งนี้ผมยังไม่ได้ลงอะไรครับนี่ ก็จะลงต้นกล้วยลงไอ้นี่อีกครับ แต่ข้างในโดมก็ลง ข้างในโดมลงต้นไม้ไว้แล้วครับต้น มะขามเทศครับ เพชรนนไทย ลูกใหญ่ครับ จะรอดแล้วครับเพราะมีน้ำรดครับ นี่นี่ส่วนนี้นาที่สามยังไม่ได้ทำอะไรเลย ปล่อยทิ้งไว้ก่อนให้เขาทำนาก่อน นี่ เมื่อวานก็นี่ลงทุเรียนไว้ นี่ทุเรียนที่แฟนผมเป็นคนซื้อมาสั่งมาครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านี่ต้นนี้สายตายแล้วมั้ง มันตายตั้งแต่เขาชำไว้แล้วครับ เอามาลงไว้เผื่อมันรอดนี่นี่ก็ต้นไผ่ ที่ผมลงไว้นี่ ตรงนี้จะเป็นไผ่สร้างมนนะครับ ส่วนมาก เป็นไผ่สร้างมน อืม ให้ดูรอบๆครับพื้นที่ นี่นาที่สามแปลงที่สามครับ นี่ตัวนี้จะเป็นไผ่สร้างมนนะครับ อืมสร้างมนน่าจะรอดอยู่ครับ เพราะมันดูมันไม่ ไอ้นี่ครับ มันเหมือนปลูกไม่ยากเท่าไหร่ครับ มาลงไว้ครับนี่ อืมเป็นที่ของเรานี่ นี่ยาวไปเลยครับยาวไปนู่นเลยครับ นี่ก็เป็นที่ทำถนนมายันนาสามนี่แหละครับนี่ แล้วก็ยาวไปนู่น ฝั่งนี้ก็ยาวไปนู่นหน่อยครับที่ปลูกต้นไผ่ ส่วนมากโซนนี้ผมจะลงต้นไผ่ครับนี่ ไผ่ซางมนครับนี่ แล้วก็จะมี ตรงนี้ก็ไผ่สร้างมนต์เหมือนกันครับคลุมโคนต้นให้อย่างดีครับรดน้ำถึง อันนี้จะเป็นธนะถนนเดิน คนเดินได้รถเดินได้สะดวกต้นนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นไผ่ บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้าครับที่ซื้อมาจากจ่าชาติครับ จากสวนจ่าชาติครับนี่ต้น กำลังสวยเลยครับ มีสองต้นครับที่ซื้อมาจากจ่าชาติ นี่ครับกำลังแทงหน่อแทงยอดขึ้นมาแล้วครับนี่ นี่ นี่ต้นไผ่ นี่ครับ ทางนี้จะเป็นต้นไผ่ซะเยอะครับ ถนน ส่วนข้างๆด้านข้างนี้ผมยังไม่ปลูกอะไรครับ ปล่อยทิ้งไว้ก่อน นี่ก็จะน่าจะเป็นต้นอะไรเขาครับที่เขาเอามาปลูก จำชื่อไม่ได้ มีสองต้นไม่รู้จะรอดหรือเปล่านี่ ใบร่วงหายหมดแล้วนี่ ใบร่วงหายหมดแล้ว มะละกอก็เหมือนไม่รอด อันนี้มะกรูดแล้วครับนี่มะกรูดพึ่งลงเหมือนกัน ต้นกล้วยต้นนี้ก็ดู รอแร่รอแร่เหมือนกันครับไม่รู้จะรอดหรือเปล่า น่าจะรอดแล้วครับกล้วย เดี๋ยวจะตัดต้นมันอีกทีนึง นี่ส่วนมะม่วงต้นนี้รอดครับนี่แทงยอดออกมาแล้ว ม่วงนี่สวนอ้อยต้นนี้ก็รอดอยู่ ที่ลงคลิปที่แล้วครับนี่ ต้นนี้ นี่ ต้นไผ่ครับนี่ไผ่กิมซุง แตกแตกยอดแล้วครับนี่ ต้นไผ่ อันนี้ก็เป็นถนน อันนี้ก็จะเป็นต้นไผ่กิมซุงครับนี่แตกยอดแล้ว นี่ก็มะกรูดตัดใบ เอามาปลูกนั่นแหละครับนี่ กรูดต้นมะกรูด นี่นี่มะม่วงอันนี้ มะนาวเราครับต้นมะนาว นี่ครับดูพื้นที่รอบๆครับนี่มะนาวนี่มะม่วงผมครับนี่ มันเขียวใหญ่ครับต้นงามดีเหลือเกินครับ แทงยอดออกมาสูงเป็นเม็ดแล้วครับนี่ ตัวนี้ขนุน ขนุนจะปลูกไว้หลังกระท่อมครับนี่ นี่ต้นสวยเลยครับขนุนต้นนี้ นี่ให้ดูพื้นที่รอบๆครับนี่ รอบๆเถียงนาน้อยครับนี่กระท่อมน้อย ไว้ทำห้องครัวครับนี่ นั่งเล่นนั่งอะไรได้ครับนี่ ไปจะทำห้องครัวครับนี่ นี่ เป็นที่นั่งเล่น นี่จะติดกังหันลมไว้แล้วครับนี่ ลูกเขาลูกชายเขาชอบครับนี่กังหันลม นี่กังหันลม นี่ให้ดูข้างหน้าครับ เรือดำน้ำใช้รดต้นไม้ครับอยู่นี่นี่กังหันลมจะหมุนแล้วครับนี่ หมุนติ้วติ้วติ้วครับนี่หมุนอยู่ข้างเถียง สวยงามเลยทีเดียวเชียวครับ มีมะพร้าวอยู่ประมาณ เจ็ดต้นครับนี่ปลูกไว้ มะพร้าวน้ำหอม ก็มีต้นหมากของแม่ มีมะยมด้วยต้นเล็กหน้ากระท่อมครับ หน้ากระท่อมจะลงมะยมไว้ นี่ครับมะยม แล้วก็จะมีพริกไทยด้วยครับนี่ มีต้นพริกไทยแล้วก็นี่มังคุดที่แตกยอดครับ ที่ถ่ายที่ปลูกแตกตั้งแต่คลิปที่แล้วครับ แล้วก็จะมีนี่เอาโอ่งน้ำมาตั้งแล้วก็ มีกล้าต้นไม้มาไว้ใกล้ๆโอ่งครับนี่รอการปลูก รอรอปลูกครับนี่ ต้นไม้ ส่วนต้นอ้อยก็มีรอดบ้างตายบ้างครับผมถอน <laughs> ตากแดดทิ้งไว้ นี่ สองสามต้นอันนี้จะเป็นลำไย ลำไย ลำไยลิ้นจี่ครับนี่ลำไยกับลิ้นจี่ ต้นเล็กจะเป็นลำไยต้นใหญ่น่ะจะเป็นลิ้นจี่ นี่จะเป็นต้นเงาะครับนี่ ต้นเงาะนี่ เอามาจากทับทิมสยามศูนย์เจ็ดครับเมื่อวานแล้วก็จะเป็น ต้นเงาะเสร็จก็จะเป็น ไอ้ ลิ้นจี่ครับนี่แล้วก็ มามาปรางกับไอ้นี่เขาครับ นี่ส่วนคลิปที่แล้วที่ลงครับนี่รอดครับนี่ ต้นไม้รอดครับต้นเรา มาไฟครับนี่ต้นนี้ ใกล้กระท่อม ส่วนนี้จะเป็น ไอ้ นี่จะเป็นพริกไทยครับนี่พริกไทยดำ ที่เอามาลงไว้ครับเพิ่งลงครับ ส่วนนี้ส้มโอคลิปที่แล้วรอดครับนี่ อัปเดตให้ชมครับ นี่สองสามสองต้นครับส้มโอรอดทั้งสองต้นครับนี่ ครับ คลิปนี้นี่ครับเถียงนา ให้ดูครับ ทำให้มันได้ร่มได้เงาได้นั่งเล่นเวลามารดน้ำต้นไม้ครับ เถียงนา เวลาเรามารดน้ำต้นไม้เราจะได้มีร่มนั่งเล่นครับ นี่มีโอ่งมีอะไรมาตั้งแล้ว สักพักก็จะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกครับนิดนึง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับนี่ นี่ แต่กลางโดมผมยังไม่ได้พาไปดูครับรอชมคลิปหน้าครับ นี่ เถียงนาครับ ส่วนเสาผมจะทำมา ผมทำมาจากเสาปูนนะครับนี่ เสาปูนแล้วก็ครึ่งหนึ่งเสาไม้ครึ่งหนึ่งข้างบนจะเป็นโครงเหล็กกับโครงไม้ครับ ไว้ให้คนอื่นเขาติบ้างครับถ้าทำสวยเดี๋ยวเขาไม่ติ ไม่ติไม่ชมแล้วก็ ไม่สวยสักทีนี่ครับ ทำเถียงไว้ นี่ คลิปนี้ ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ